วันนี้ก็มาตัดหญ้าแปลงปลูกฝรั่งตามเคยนะครับสำหรับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ของคนทำเกษตรวันหยุดนะครับ หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าปัจจุบันนี้ทำไมทุนจีนสีเทานั้น มีเยอะมากขึ้นในประเทศไทยทั้งเทาทั้งไม่เทาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีเทามากกว่าในปัจจุบันนี้มีการเปิดร้านค้าร้านขาย แข่งกับคนไทยกันเยอะแยะมากมายซึ่ง เมื่อวานเนี่ยผมไปเดินห้างตามบ้านนอกตามที่ผมอยู่เนี่ยนะครับก็ มีคนจีนเดินตามห้างเยอะมากมายพอสมควรครับ แต่ก่อนนั้นไม่มีคนจีนนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยตามห้างเนี่ยมีคนจีนหนุ่มสาวมาเดินซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขามาเรียนเขามาทำอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือว่า เขาจะพูดกันภาษาเขานั่นแหละครับแต่ที่ผมสังเกตได้ก็คือว่าเขาพยายามที่จะ ถ่ายรูปร้านค้าร้านขายหรือว่าสินค้าที่เป็นสินค้าโอท็อปของไทยพอไปสอบถามแล้วเขาก็มีการถ่ายรูปถ่ายอะไร ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะผลิตมาแข่งกับคนไทยหรือเปล่าครับหรือว่าเขามาดูเพื่อที่จะนำสินค้าไปขายนี่ก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือว่า ถ้าผลิตแล้วมาแข่งกับคนไทยนั้นคนไทยยุ่งยากแน่นอนครับซึ่งปัจจุบันนี้เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นเป็นปกติแล้วนะครับสำหรับ ในพื้นที่ประเทศไทยในการที่จะนำสินค้าจีนเข้ามาแข่งกับสินค้าไทยซึ่งสินค้าไทยนั้น ผลิตได้ดีแล้วก็มีคุณภาพแต่สินค้าจีนนั้นผลิตเยอะกว่าต้นทุนต่ำกว่าก็เลยขายได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยเกษตรกรไทยนั้นในปัจจุบันนี้ก็ได้รับผลกระทบจากทุนจีนสีเทามากพอสมควรในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะพร้าว ข้าวข้าวโพดอ้อยต่างๆเหล่านี้นะครับทุนจีนสีเทาเข้าไปในทุกวงการสำหรับวงการการเกษตรแล้วทำไมทุนจีนเหล่านี้มันไม่หมดหรือว่ามันไม่หายไปจากประเทศไทยสักทีทั้งๆที่เจ้าหน้าที่รัฐนั้นก็มีการปราบปรามกันอยู่อย่างมากมายพอสมควรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่ไหนกลายเป็นว่าทุนจีนสีเทาเหล่านี้ เยอะมากกว่าแต่ก่อนทำไมทุนจีนเหล่านี้มันไม่หายไปจากประเทศไทยสักทีก็คือมีเจ้าหน้าที่บางกลุ่มเอื้อผลประโยชน์ให้กับทุนจีนสีเทาเหล่านี้ ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มก็คือทุนจีนสีเทาเหล่านี้เพราะเจ้าหน้าที่บางส่วนในหน่วยงานของรัฐเช่นคนที่มีอำนาจหรือว่าคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นซึ่งทุนจีนสีเทาเหล่านี้เขาต้องการที่จะเข้ามาทำธุรกิจแบบผิดกฎหมายในประเทศไทยต้องการที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้เขาก็ยัดเงินใต้โต๊ะเจ้าหน้าที่หรือว่าทำอะไรต่างๆก็ตามนะครับให้เจ้าหน้าที่นั้นอำนวยความสะดวกให้กับทุนจีนสีเทาเหล่านี้บางคนที่เป็นข้าราชการสีเทานักการเมืองสีเทาเหล่านี้คอยเอื้อประโยชน์ให้กับทุนจีนสีเทาเหล่านี้นะครับดังนั้นเราจึงเห็นทุนจีนสีเทาในหลายพื้นที่ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วไป รวมทั้งพี่น้องเกษตรกรด้วย เรื่องต่างๆเหล่านี้มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันทั้งนั้นนะครับ ตามที่เป็นข่าวที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งเจ้าหน้าที่หลายคนก็ไปตรวจในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคอนโดทุนจีนสีเทาหรือว่าพื้นที่ต่างๆที่ทุนจีนสีเทาทำธุรกิจอยู่นี่ก็กลายเป็นว่ามีคนไทยมีข้าราชการไทยบางคนนะครับเป็นนอมินีอยู่ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับสำหรับเรื่องนี้ ดังนั้นทุนจีนสีเทาที่ปราบไม่หมดสักทีก็คือมีเจ้าหน้าที่รัฐบางกลุ่มคอยเอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับทุนจีนสีเทาเหล่านี้รวมทั้งนักการเมืองผู้มีอำนาจผู้มีอิทธิพลต่างๆเอื้ออำนวยให้กับทุนจีนเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับเฉพาะบางคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทุกคนข้าราชการดีๆก็มีแต่ข้าราชการที่ไม่ดีนั้นกลับทำเรื่องนี้หน้าตาเฉยในปัจจุบันนี้ ต่อมาในเรื่องที่2ก็คือประเทศไทยนั้นมันมีช่องโหว่ทางกฎหมายซึ่งถามว่าช่องโหว่ทางกฎหมายเหล่านี้ทำไมไม่แก้ไขเพราะมีคนได้ประโยชน์จากช่องโหว่ทางกฎหมายเหล่านี้ซึ่งคนไทยเทาหรือว่าข้าราชการสีเทาบางคนผู้มีอำนาจบางคนคนที่มีอิทธิพลบางคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือว่านักธุรกิจมองเห็นช่องโหว่ของกฎหมายเหล่านี้แล้วทำไมทุนจีนสีเทาเหล่านี้ถึงรู้ช่องโหว่ของกฎหมายก็เพราะคนไทยนี่แหละครับชี้ช่องโหว่ให้เขาชี้ช่องโหว่ไม่พอนะครับเจ้าที่ของรัฐบางคนนะครับยังบังคับใช้กฎหมายที่อ่อนแออีก ทุนจีนสีเทาก็เลยระบาดหนักในปัจจุบันนี้ในประเทศไทยถามว่าทำไมไม่แก้กฎหมายผมก็คิดว่ารัฐบาลคิดที่จะแก้กฎหมายอยู่นะครับเพราะว่ากฎหมายบางฉบับนั้นก็มีการแก้ไขออกมาแต่กว่าจะมีการแก้ไขเรื่องต่างๆเหล่านี้มันก็ลุกลามใหญ่โตไปแล้วสำหรับเรื่องช่องโหว่ของกฎหมายนะครับดังนั้นปัญหาช่องโหว่ของกฎหมายและก็การบังคับใช้กฎหมายที่อ่อนแอของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ ทุนจีนสีเทาเหล่านี้มีการเติบโตมากยิ่งขึ้นในประเทศไทยทำให้พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรนั้นเดือดร้อนไปตามๆกัน ต่อมาในเรื่องที่3ก็คือทุนจีนสีเทาเหล่านี้ เขาปรับตัวเก่งแล้วก็แฝงตัวได้ดี ถามว่าเขาปรับตัวเก่งแฝงตัวได้ดีเขาทำแบบไหนนะครับทุนจีนสีเทาเหล่านี้ครั้งแรกเข้ามาในรูปแบบไหนครับเข้ามาในรูปแบบของนักธุรกิจนักท่องเที่ยวซึ่งประเทศไทยปัจจุบันนี้มีฟรีวีซ่าซึ่งทุนจีนสีเทาเหล่านี้พอมาทำธุรกิจในประเทศไทยเขาจะใช้เงินสดนะครับส่วนใหญ่จะใช้เงินสดไม่ใช้เงินผ่านธนาคารเพราะว่าอาจถูกจับได้หรือว่าผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอาจถูกจับได้แล้วก็ดำเนินคดีในประเทศไทยส่วนใหญ่เขาจะใช้เงินสดในการที่จะทำธุรกิจแล้วก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่แล้วสิ่งหนึ่งที่ทุนจีนสีเทาเหล่านี้เขาปรับตัวแล้วก็แฝงตัวได้ดีก็คือว่าเขาเข้ามาทำธุรกิจหลอกๆเช่นทำธุรกิจร้านอาหารร้านนวดโรงแรม ธุรกิจเหล่านี้ถ้าเป็นของทุนจีนสีเทานะครับ เขาจะทำธุรกิจบังหน้า แต่เบื้องหลังนั้นก็คือธุรกิจผิดกฎหมายทั้งหมด รายได้หลักมาจากธุรกิจสแกมเมอร์ การพนันออนไลน์ การค้าขายสิ่งผิดกฎหมาย ยาเสพติด อาวุธปืน ค้าขายอวัยวะ อะไรพวกนี้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทุนจีนสีเทานั้นเขาปรับตัวแล้วก็แฝงตัวได้ดีในประเทศไทยในปัจจุบันนี้ ต่อมาในเรื่องที่ 4 ก็คือ ทุนจีนสีเทานั้นมีเครือข่ายโยงใยกับนักการเมืองบางคน แล้วก็ผู้มีอิทธิพลในประเทศไทย คนที่มีอิทธิพลในประเทศไทยนั้นก็มีอยู่ไม่กี่กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักการเมืองบางกลุ่มที่เป็นนักการเมืองสีเทานะครับ แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือเป็นกลุ่มพ่อค้านายทุนที่มีอิทธิพลอยู่แล้วในพื้นที่ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่เป็นข้าราชการสีเทา กลุ่มเหล่านี้มีบทบาทอย่างมากที่ทำให้ทุนจีนสีเทานั้นเติบโต ข้าราชการสีเทาบางคนนะครับ เป็นข้าราชการที่ตัวใหญ่มีอำนาจเยอะ ก็กลายเป็นข้าราชการสีเทาซะเอง จึงทำให้ทุนจีนสีเทานั้นเติบโตอย่างมากในประเทศไทยปัจจุบันนี้ อันนี้เป็นสาเหตุที่ 4 แล้วก็เป็นสาเหตุหลักอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุนจีนสีเทานั้นเติบโตในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองผู้มีอิทธิพลข้าราชการสีเทา คน 2-3 กลุ่มเนี่ย ทุนจีนสีเทาจะทำความรู้จัก แล้วสุดท้าย คนเหล่านี้ก็จะเอื้อประโยชน์ให้กับทุนจีนสีเทานั่นเอง ต่อมาในเรื่องที่ 5 ก็คือ ไทยต้องการเงินลงทุน แต่ประเทศไทยเองนั้นไม่มีการคัดกรองที่รัดกุม ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะครับ อย่างเช่นเวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย ปัญหาต่างๆเหล่านี้เขาไม่มีเลยครับ หรือมีก็มีน้อย ถ้ามีเขาก็จัดการขั้นเด็ดขาด แต่ประเทศไทยนั้นรู้แค่ว่าต้องการเงินลงทุนจากจีน สุดท้ายได้อะไรมาครับ ได้ทุนจีนสีเทามา ได้สินค้าจีนราคาถูกมาตีตลาดสินค้าไทย พอสินค้าจีนราคาถูกมาตีตลาดสินค้าไทยเป็นไงครับ สินค้าไทยขายไม่ออก โรงงานปิด คนงานตกงาน ปัจจุบันนี้ท่านสังเกตดูเลยนะครับว่า คนไทยนั้นเป็นเจ้าของกิจการน้อยมาก เพราะซื้ออะไรมาทำอะไรขึ้น คนจีนก๊อปมาขายหมดเลยนะครับ ไปผลิตที่ประเทศจีน เดินดูตามร้านค้าร้านขายนี่ คนไทยผลิตอะไรก็ถ่ายรูปเอา แล้วเอาไปผลิตที่ประเทศจีน ส่งมาขายในประเทศไทย มันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วส่งมาขายในราคาที่ถูกกว่าสินค้าไทยด้วยนะครับ ท่านสังเกตดูเลยนะครับ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ย คนไทยนะครับ เป็นเถ้าแก่หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการน้อยลง เพราะสู้สินค้าจีนไม่ได้ แล้วที่สำคัญคือว่าทุนจีนสีเทาเหล่านี้ คนจีนเหล่านี้มาในคราบนักท่องเที่ยว แล้วเอาสินค้าจีนมาขายในประเทศไทย เอาเงินไทยออกไปสู่ประเทศจีน แล้วถามว่าประเทศไทยได้อะไรครับ ประเทศไทยได้สินค้าราคาถูกใช้ แต่ประเทศไทยกำลังอ่อนแอกำลังล่มจมอยู่ในทุกวันนี้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะสินค้าจีนมาตีตลาดโดยที่ประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลไทยนั้น มีเพียงแค่ว่าพยายามแต่ผมมองว่ามันยังไม่เด็ดขาดพอสำหรับเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นการที่ประเทศไทยมองว่าอยากได้เงินทุนจากจีนอย่างเดียวมาลงทุนเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นเติบโต ผลลัพธ์ที่ได้มันตรงกันข้าม จีนนั้นบางครั้งบางคราวนะครับ ผมมองว่าเขามาขูดเลือดขูดเนื้อเหมือนปลิงดูดเลือดครับ ดูดเงินของเราไปประเทศจีน สุดท้ายประเทศไทยจะเหลืออะไรครับ เขาบอกว่ามาตั้งโรงงานที่ไทย เป็นไงครับทุกวันนี้โรงงานศูนย์เหรียญครับ เหล็กเป็นไงครับ เหล็กยังตีกันไม่หายเลยครับว่า มันมีมาตรฐานตามที่ไทยกำหนดไหม แต่ก่อนประเทศไทยนะครับ การสร้างตึกหรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของเหล็กนะครับ ถ้าเป็นโรงงานหลักๆ ยกเว้นว่าโรงงานที่ลักลอบผลิตเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ถ้าออกจากโรงงานหลักนี่ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของเหล็ก แต่ปัจจุบันเนี่ยโรงงานจีนมาตั้ง สุดท้ายเป็นไงครับ เหล็กมีปัญหาในบางอย่างที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเขาตรวจสอบออกมาแล้วนะครับ แล้วถามว่าประเทศไทยคนไทยปัจจุบันเนี่ยดำเนินการอะไรไหม อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าดำเนินการไปถึงแค่ไหน ประเทศไทยอยากได้เงินทุนอย่างเดียวเนี่ยผมว่ามันไม่พอนะครับ ต้องมีการคัดกรองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาหมดสุดท้ายเป็นไงครับ ประเทศไทยเละเทะ มีแต่ทุนจีนสีเทา มีแต่คนจีนเข้ามาสร้างความเดือดร้อนเข้ามาเปรียบคนไทยปัจจุบันเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ ประเทศไทยจะต้องแก้ไขไม่ใช่ว่าอยากได้แต่เงินทุนแต่สุดท้ายได้ทุนจีนสีเทามา แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ สสสว หรือว่าตัวแทนของพี่น้องประชาชนนั้น ก็พูดอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ ว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นจะแก้ไขยังไง แต่สุดท้าย คนเหล่านี้ก็ได้แค่พูด สุดท้ายพี่น้องเกษตรกรไทยประชาชนคนไทย ก็ได้แต่นั่งมองว่าวันไหนปัญหาต่างๆเหล่านี้ของประเทศไทยนั้นจะถูกแก้ไข เพราะทุนจีนสีเทานั้นมาพร้อมกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปัญหาอาชญากรรม แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าทุนจีนสีเทาเหล่านี้นำสินค้าจากประเทศจีน ซึ่งเป็นสินค้าราคาถูกเข้ามาขายในประเทศไทยส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็นำเข้าแบบถูกกฎหมายนะครับ แต่ส่วนหนึ่ง ทุนจีนสีเทานั้นนำเข้ามาฟอกเงิน อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นข่าวเป็นคราวกันในหลายที่นะครับ ดังนั้นปัญหาทุนจีนสีเทานั้นเป็นปัญหาที่ทำให้ประเทศไทยกำลังติดหล่มหรือว่ากำลังถอยหลังลงคลอง ผมมองอย่างนี้นะครับว่านอกจากทุนจีนสีเทาจะเข้ามาทำธุรกิจแบบผิดกฎหมาย พูดง่ายว่าเป็นธุรกิจที่ชาวโลกเขาไม่ยอมรับ แต่สามารถที่จะทำได้แบบเทาๆ แบบผิดกฎหมายในไทย เรื่องต่างเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทำลายประเทศไทย เพราะทุนจีนสีเทานั้นมาพร้อมกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในระบบราชการไทยเป็นการส่งเสริมการทุจริตคอร์รัปชันให้เติบโตขึ้นในระบบราชการไทย ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วในอนาคตท่านคิดดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งทุนจีนสีเทามีอำนาจเต็มที่เต็มตัวในประเทศไทย มีตัวแทนของเขาหรือว่า มีคนจีนบางคนที่ได้สัญชาติไทยในอนาคต 10 ปี 20 ปีข้างหน้า เติบโตขึ้นอยู่ในระบบราชการแล้วก็ได้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นตัวแทนของทุนจีนสีเทาเหล่านี้ท่านคิดว่าประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้นครับ